สวัสดีค่ะ กับการเจาะลึกเรื่องราว วันนี้เรามีแนวคิดที่น่าสนใจมากๆมาคุยกันนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความฝันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มาจากเรื่องเล่าของคุณเอวานะคะ ที่เขามองว่าการนอนหลับอาจจะไม่ใช่แค่ภาพที่จิตเราสร้างขึ้นเองนะ
อืมฮึ
แต่อาจการเป็นการเข้าไปถึงสิ่งที่เรียกว่าความทรงจำของเซลล์สมองที่เหมือนกับว่าล่องลอยอยู่รอบตัวเราเลย
โห เป็นแนวคิดที่ต้องบอกว่าท้าทายความเชื่อกระแสหลักมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ เพราะปกติเราก็จะอธิบายความฝันในเชิงจิตวิทยา หรือว่าเป็นการที่สมองประมวลผลความจำของตัวเราเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
แต่แนวคิดนี้เหมือนกับว่าเสนอว่าขอบเขตของความทรงจำที่เราเข้าถึงได้ตอนฝันเนี่ย มันอาจจะกว้างกว่าที่เราคิดมาก
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาสำรวจความเป็นไปได้ตรงนี้แหละว่ามันท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเรายังไงได้บ้าง
ๆ น่าสนใจครับ
โอเค งั้นเรามาเริ่มที่แก่นข้อคิดหลักของคุณเอวาก่อนเลยนะคะ
ครับผม
คือเธอเชื่อว่าในอากาศที่เราหายใจเข้าไปทุกวันเนี่ย มันมีเหมือนเศษเสี้ยวของความทรงจำปะปนอยู่ด้วย
เศษเสี้ยวความทรงจำ
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนข้อมูลระดับเซลล์เลย มาจากทั้งอดีตทั้งปัจจุบัน แล้วความฝันก็คือภาวะที่เราเปิดรับหรือรับรู้ความทรงจำเหล่านั้นได้
อ๋อ ครับครับ ก็น่าสนใจนะครับ ตรงที่ว่าความทรงจำพวกนี้มันก็มีหลายระดับด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีตั้งแต่เรื่องส่วนตัวมากๆ ที่เราอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ อย่างเช่น เอวาเขาอาจจะฝันถึงกลิ่นดอกมะลิที่เคยปลูกตอนเด็กๆ
อือฮึ
หรือได้ยินเสียงหัวเราะของเพื่อนเก่าที่แบบหายไปจากความทรงจำนานแล้ว แต่ในฝันเนี่ยมันกลับมาชัดเจนมาก เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเลย
ครับ เหมือนการดึงความทรงจำเก่าๆของตัวเองกลับมา อันนี้ก็พอเข้าใจได้ตามหลักจิตวิทยาทั่วไป
ใช่ค่ะ แต่จุดที่ทำให้แนวคิดนี้มันพิเศษขึ้นไปอีกขั้นก็คือ ความฝันที่ไม่ใช่ประสบการณ์ของเราเลยนะสิคะ
อ่า อันนี้น่าสนใจมากครับ ยังไงล่ะครับ
คือเอวาเล่าถึงฝันที่ตัวเองไปอยู่บนเรือสำเภาโบราณกลางทะเล แล้วเจอพายุหนักมาก
โห
เธอรู้สึกได้ถึงความเค็มของละอองน้ำได้ยินเสียงใบเรือที่มันขาด ทั้งๆที่ในชีวิตจริงไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนะคะ
ครับผม
พอตื่นขึ้นมาเนี่ยยังรู้สึกเหนื่อยจริง ๆ เลย เหมือนเพิ่งไปผจญพายุมาหมาดๆมีกลิ่นทะเลจางๆ ติดตัวด้วยซ้ำ
โห รายละเอียดมันสมจริงขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ หรือยังอีกฝันหนึ่งที่ฝันถึงเมืองแห่งอนาคตที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เป็นตึกสูงๆทำจากโลหะแปลกๆ มียานพาหนะลอยได้
ครับ
แล้วก็ได้ยินภาษาที่ไม่รู้จัก แต่ในฝันกลับเข้าใจความหมายได้ทันทีเลย
อือหือ ความรู้สึกจริงกับความเข้าใจที่มันเกิดขึ้นปุ๊บปับแบบนี้แหละครับ ที่มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามเลยว่า
ใช่ไหมคะ
ครับว่า ถ้ามันไม่ใช่แค่จินตนาการ หรือภาพที่สมองเราสร้างขึ้นเองเนี่ย แล้วมันคืออะไรกันแน่ แหล่งที่มาของประสบการณ์พวกนี้มาจากไหน
นั่นแหละค่ะที่ทำให้เอวาเริ่มสงสัยมากๆ แล้วก็เริ่มจดบันทึกความฝันอย่างจริงจังเลย
ครับ
เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เอ๊ะ หรือว่านี่คือความทรงจำจากเซลล์สมองของคนอื่น
ครับ จากความสงสัยตรงนี้ ก็นำไปสู่การทดลองเล็ก ๆ ของเธอด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เธอลองตั้งใจหายใจลึกๆก่อนนอน โดยจินตนาการว่ากำลังเปิดรับเอาความทรงจำจากอากาศรอบๆตัวเข้ามา
อือฮึ แล้วผลเป็นยังไงครับ
ผลก็คือความฝันที่ตามมาหลังจากนั้นนะคะ มันมีความชัดเจนขึ้น แล้วก็หลากหลายมากขึ้นด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว หรือเรื่องแปลกๆ แบบเรือสำเภา
ครับ
แต่มีกระทั่งภาพจากยุคดึกดำบรรพ์ที่เหมือนตัวเองกำลังล่าสัตว์อยู่ หรือบางทีก็เป็นภาพอนาคตที่ยังดูเลือนรางมาก
โห น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องภาพอนาคตนี่ มันก็ทำให้เกิดคำถามต่อนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ ว่ามันเป็นความทรงจำจากอนาคตจริง ๆ หรือเปล่า
หรือว่ามันเป็นแค่ภาพที่จิตเราสร้างขึ้น จากการผสมปนเปกันของข้อมูลความทรงจำอื่น ๆ ที่เราได้รับมา
อืม อันนี้ก็ยังไม่มีใครตอบได้ชัดเจนเนาะคะ
ครับ ตรงนี้ยังเป็นคำถามปลายเปิดอยู่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแน่ ๆ ก็คือ การทดลองของเธอและความฝันที่มันดูจริงเกินจินตนาการพวกนี้แหละครับ
ค่ะ
มันเริ่มเปลี่ยนมุมมองของคนรอบข้างเธอ จากตอนแรก ๆ ที่เพื่อนๆอาจจะฟังแล้วหัวเราะ หรือมองว่าเป็นเรื่องตลกๆเพ้อฝันไป
อือฮึ
พอได้ฟังรายละเอียดมากๆเข้า ได้เห็นบันทึกความฝันของเธอ ก็เริ่มมีคนสนใจ แล้วก็คล้อยตามมากขึ้น
ผลก็คือมุมมองต่อการนอนหลับในกลุ่มเพื่อนๆของเธอก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ ไม่ใช่แค่การพักผ่อนธรรมดาแล้ว
ครับ เปลี่ยนไปยังไงครับ
แต่มันคล้ายกับการเดินทางเข้าไปสู่ห้องสมุดแห่งความทรงจำที่มันไร้ขีดจำกัดมาก
ห้องสมุดแห่งความทรงจำ
ๆ ใช่ค่ะ ที่เรื่องราวต่างๆ เนี่ย มันอาจจะถูกส่งต่อกันมาผ่านสายลม หรือสิ่งที่เอวาเรียเรียกว่าเซลล์สมองในอากาศนั่นแหละค่ะ
อ๋อครับ ซึ่งถ้าแนวคิดนี้มันเป็นจริงขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็หมายความว่าการนอนหลับของเราทุกคนก็คือการเชื่อมต่อกับคลังความทรงจำที่ใหญ่กว่าตัวเรามากๆ เป็นเหมือนความทรงจำรวมหมู่ collective memory
ค่ะ
ทุกคนก็อาจจะเป็นทั้งผู้รับ แล้วก็เป็นทั้งผู้ส่งต่อเรื่องราวต่างๆ ข้ามกาลเวลาไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้
โหมันเป็นการตั้งคำถามถึงขอบเขตของตัวตนของเราแล้วก็ความทรงจำของเราไปเลยนะคะว่า จริง ๆ แล้วมันสิ้นสุดที่ตรงไหนกันแน่
ใช่เลยครับ น่าคิดมาก
สรุปแล้วนะคะ การเจาะลึกของเราวันนี้ก็พาไปสำรวจความเป็นไปได้ที่น่าทึ่งมากๆ เลยว่า ความฝันเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่มากกว่าเรื่องส่วนตัวในหัวเราจริงๆ
ๆ ครับ
มันอาจจะเป็นเหมือนประตูที่เปิดไปสู่ประสบการณ์ ความทรงจำหรือแม้กระทั่งมุมมองของคนอื่น ๆ ทั้งในอดีตปัจจุบันหรืออาจจะอนาคตด้วยก็ได้
ครับ และนี่ก็นำมาสู่คำถามสุดท้าย ให้เราได้ลองขบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
ว่าถ้าความฝันมันสามารถเป็นหน้าต่างไปสู่ความทรงจำที่กว้างใหญ่กว่าตัวเราได้จริง ๆ แบบนั้นแล้วเนี่ย
อือหือ
แล้วความฝันที่เราอาจจะเพิ่งตื่นขึ้นมาเมื่อเช้านี้ หรือฝันที่เราฝันอยู่ทุกคืน มันอาจจะกำลังบอกอะไรกับเราอยู่หรือเปล่า
อืม น่าคิดนะคะ
ครับ มีเรื่องราวมุมมองหรือความรู้สึกอะไร ที่เราอาจจะลืมไปแล้ว หรือเป็นของคนอื่นที่ถูกลืมเลือนไปกำลังรอคอยการค้นพบจากเรา อยู่หลังเปลือกตาของเราในแต่ละคืน หรือไม่